แต่ว่า
คุณตาจะพาวัวออกไปข้างนอกอยู่ใช่ไหมครับ
ก็เนี่ยหน้าหน้าแล้ง
ครับหน้าแล้ง
ปล่อย
เก็บเกี่ยวเสร็จใช่ไหมครับ
เก็บเกี่ยวเสร็จ ปล่อยมันไม่ไปไหนเราวัวฝูง
ครับ
มันอยู่รวมกัน ไปก็โอ้หนูมีม้าขี่ไล่ มีม้าอยู่สามตัว
<laughs> ยังไม่เห็นคุณตาขี่ม้าเลยครับ เอฟ ซี
ขี่เรื่อยเลย
ครับรอบที่แล้วก็มาไม่ทัน <laughs> ครับจะเป็นช่วงที่ปล่อยวัวเนาะครับเนาะเดี๋ยวจะมาอีกรอบนึงครับ
ช่วง ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ขี่ ปล่อยวัวขี่ไล่วัว
เอฟ ซี
โอ้ถ้าถ้าหลานขี่ม้าคนละข้างตอนวัวตอนเย็นๆ
ครับ
ถ้าถ่ายอู้ดู หน้าดูจนวัวมันเดินเป็นฝูงเนาะ
ครับ
ก็เดินแล้วขี่ม้าสองข้าง
ครับ
มันเหมือน ถ่ายไอ้สารคดีเลยแหละ
<laughs>
ดีไปอย่างเด็กเด็กมันก็
ครับ
มีความสุขนะ
ครับ เอ๊ะม้าตัวนั้นอยู่ไหนครับคุณตา
นู่นอยู่ข้างหลังนู่นนะครับ
อ๋อทางโน้นครับเอฟซี
นั่นน่ะ
นู่นครับ ตัวสีขาว
อ๋อ
นู่นนะครับนั่ง ยืนกินหญ้าอยู่นู่นครับ ครับฝั่งนู้น
อันนั้นขายไปหมวกเหล็กตัวหนึ่งไงวัวนมอ่ะ
ครับ
ที่เขามา เขาก็มานี่แหละเขาเจอมาเขาอยากได้เอาขอซื้อตัวหนึ่ง
ครับ อืม
เอาไปแล้ว
เลี้ยงยังไงครับคุณตาม้าเนี่ยครับ ลักษณะอาหารการกินเหมือนกันไหมครับ
ก็ไม่เหมือนวัวแหละ
ครับ
กินหญ้ากิน เหมือนกันแหละไม่ได้ไปมีอาหารเหมือนม้าแข่งหรอก
ครับ
เลี้ยงจะง่ายกว่าวัวอีก
ครับผม
กินฟางเยอะ
โรคภัยไข้เจ็บเป็นยังไงครับม้านะครับ
ไม่มี
ไม่มีเหมือนกันอ๋อ
มีขาอ่อนก็ฉีดยา
ครับ
ไอตอนนั้นที่ม้าเขาตายอ่ะของ ความใหญ่ๆอ่ะ
ครับ
ม้ามแพงเนาะ เขาจะฉีดยาถูกๆแบบผมก็กลัวม้าตายมันก็ใช้แต่ยานอก
ครับ
ตายหมดเห็นไหมตายข้อละสามสี่สิบตัว
ครับ
แต่ของเราเป็นคลาน เราก็ฉีด เราก็จำได้ยานี้ดีเราก็จำชื่อยาได้
ครับ
ตัวไหนเป็นก็ฉีดไปสองเข็มเช้าก็ลุกแล้ว
ครับผม
อ่ะ ตาก็ว่าไม่ยาก
ครับ
ถ้าเรา อยู่กับมันนะ ไอ้พวกลูกหลานตาเขาจะเลี้ยง ขนาดไหนตาก็ไม่รู้ตาก็อายุเยอะแล้วอ่ะ
ครับ
เราไม่ได้อยากตายแต่ว่ามันค้ำไม่ได้มันตายแน่ๆแหละเนาะ
ครับ ครับ
เพราะอย่างน้อย ไอ้บางคน หกเจ็ดสิบตายแล้ว
ครับ
ทีนี้เราก็เจ็ดสิบกว่าแล้วแต่ยังมาก มันอยู่เท่าไหร่ตาก็ไม่รู้
ครับ
ตอนตายมันไม่ได้บอกโอ้ตายแล้วนะ
<laughs> ครับผม
ก็ได้จะสอนลูกหลานเออให้ทำมาหากินขยันน่ะ
ครับผม
ทำอะไรก็ได้แต่ขยันอย่างเดียวไม่มีจน
ครับ
อย่าไปขี้เกียจ ให้แต่ขยันน่ะอ่าอ่า
ครับผม
ขยันก็มีกินเลย
<chuckles>
ทีนี้โอ้ สู้ชีวิตจน
ไอ้คนที่เข้ามา ด ดูงานในฟาร์มคุณตาน่ะครับ มี มีอาชีพแบบไหนบ้างครับ ที่เขามาดู
โอ้ก็เกษตรกรนี่แหละครับอยากเลี้ยงวัว
มาสอบถามขอความรู้ ครับ
อยากซื้อวัว
มีกลุ่มที่เป็นข้าราชการงี้ไหมครับ แบบขอ ร ขอไอ้ แบบเขาเรียกว่า อยากมีอาชีพเสริมเงี้ยครับมีไหมครับ?
ก็นี่แหละเลี้ยงวัวอาชีพเสริมนี่แหละ
ครับ
อืม ก็เขาบอกบางทีเกษียณ
ครับ
ทำงานราชการมีตังค์อ่ะ
ครับ
มีที่ดินอ่ะเขาก็ไม่ปล่อยว่าง
มาคุยอะไร มาคุยกับคุณตายังไงบ้างครับ?
ก็ก็มาศึกษาเนี่ยว่าเลี้ยงดีไหมอะไรดี
ครับ
มันไม่ได้ยากเลย เพราะ เขาอยู่บ้านนอกเขามีที่นาอยู่แล้วเนาะ
ครับ
สมัยเนี่ยเจาะน้ำบาดาลขุดคันอ้อม
ครับ
ปลูกต้นไม้เอ่ย แค่ทำนา คนเราทำไม่อยากรวยมากมีข้าวกินมีเงินใช้
ครับ
พอแล้วเนาะ
ครับ
ไม่ไม่เครียด แต่ถ้า ถ้าอยากรวยพูดไปก็ต้องทำธุรกิจเลย
ครับ เขามีทุนพร้อมแล้วใช่ไหมครับ ที่เขามาปรึกษาคุณตาน่ะครับ?
มีเขามีตังค์อ่ะพวกคนมีเงินอ่ะ
ครับ อ
ไอ้พวกผมอืย่างผมนี่ดิเงินมันก็เยอะ
ม <chuckles>
อืม อาศัยมีช่องทางหากินเนาะ
ครับ
อืม เนี่ยตัง อยู่กับวัวนี่ยังมากก็ประมาณสองล้านได้มั้งถ้าขายอ่ะ
ครับ ทั้งคอกนี้เลยใช่ไหมครับอืมนี่ครับ
ทั้งโคกอาจจะขายให้หมดอ่ะ
ยกคอกนี่ครับ คุณตาประมาณการ
แต่มาขายทีเดียวมันก็ขายยาก
สองล้าน ครับ
ต้องขายทีละตัว
ครับ
ตัวละแม่ลูกสองสามหมื่นสี่หมื่นอะไรก็ว่าไป แต่ก็หลานคงเลี้ยงโตแล้วเขา
ครับ
ตาตายไปเขาก็คงไม่เลิกหรอก ก็อย่างเดียว อยู่ให้ได้สักยี่สิบปีก็ดีนะ
ครับ <chuckles>
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบกว่าแล้วแปดสิบเก้าสิบเก้าสิบห้าตายอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เก้าสิบไม่ไม่คนเรามันอยู่แค่นี้เอง
ครับ
ร้อยไอ้ร้อยกว่าปีนี่มัน น้อยนัก น้อยมาก
ครับ
ยังมาก แต่ถามว่าพูดไปไม่ได้อวดดีมันจะถึงบ่อยเก้าสิบ
<chuckles>
<laughs> แต่เราไม่รู้เนาะ
ครับ
ตาไม่มีโรคประจำตัว
ครับ
ตื่นเช้ามาก็แข็งแรงและสองไปไหนก็จะขับรถขับราก็ต้องระวัง
ครับ ครับผม
อืม อยู่ในคอกวัวก็ต้องระวังสายไฟเอ่ยอะไรเอ่ย
ครับ
ไอ้บางคนเห็นไหมออกข่าวจะตกสระตาย คนแก่เอ้าเห็นไหมตกน้ำ
อ๋อ ครับผมใช่ครับ ใช่
เอ้าบางคนก็ไปสูบน้ำให้วัว
ครับ
ไฟช็อตตาย
อืม
อ้าวนั่นคือไม่ระวัง ผมถ้าจะต่อไปผมก็ต้องมาสับขนาวก่อนแหละอ่าอ่า
ครับ
อย่าไปประมาท นั่น
ครับ
ต้องทำอย่างนั้นแหละ